สวัสดีครับผมหมอเสรีนะครับวันนี้จะมาพูดเรื่องของการปวดฤดูอีกแล้วนะแต่ว่าคนนี้เนี่ยมีประวัติที่น่าสนใจคือว่าเขาเนี่ยทำหมันแล้วนะแล้วก็คงจะมีลูกพอแล้วแล้วก็เขาเคยฉีดยาคุมด้วยเออตอนที่ฉีดยาคุมเนี่ยเขาไม่ปวดเพราะไม่มีเมนเพราะยาคุมชนิดฉีดเนี่ยจะทำให้เกิด atrophic endometrium เยื่อบุมดลูกฝ่อเพราะฉะนั้นคนไข้จะไม่มีเมน คนไข้ก็ไม่ปวดเมนแต่ว่าฤทธิ์ของยาคุมชนิดฉีดก็แบบที่ พูดหลายครั้งแล้วก็คือว่าเป็นทำให้อ้วน นะอ้วนเนื้อตันอันที่สองก็คือเป็นฝ้านะเป็นฝ้าแบบ ฝ้าผีเสื้อนะ ถ้าเป็นชาวนาเนี่ยจะเป็นฝ้าผีเสื้อเขาก็เลยไปทำหมันแต่ทำหมันคนไข้ต่อมาก็กลับมามีเมนแล้วก็ปวดท้องปวดเมนนะฮะเขาก็ถามว่าอย่างเงี้ยเขาทำหมันแล้วเนี่ยกลับไปฉีดยาคุมได้ไหมได้สบายมากแต่ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องฉีดยาคุมมันคงไม่ปวดทำไมเขาบอกว่าปวดมันมันมันจะรุนแรงขนาดนั้นเลย กินยาคุมไปเลย นะฮะกินยาคุมธรรมดาเนี่ย อาการปวดเมนที่ไม่รุนแรงเนี่ย การกินยาคุมเนี่ยจะมีส่วนช่วยค่อนข้างจะ มากทีเดียวนะฮะวิธีการกินยาคุมแล้วก็เม็ดแรกสำคัญที่สุดนะฮะก็คือเรากินในในช่วงปกติเราก็กินในในช่วง สามสี่ วันแรกของของเมนพอมีเมนเราจะกินเลยก็ได้ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เรากินแบบยี่สิบแปดเม็ดดีกว่ายาคุมมีอยู่สองชนิดมียี่สิบเอ็ดเม็ดและยี่สิบแปดเม็ด ใช่ไหมเม็ดแรกสำคัญที่สุดก็กินภายในห้าวันแรกของการมีเมนวิธีนี้เป็นเป็นวิธีการกินเพื่อคุมกำเนิดนะครับแล้วก็เรากินไปครบยี่สิบแปดเม็ดเราก็กินแผงต่อไปได้เลยแต่คนนี้เนี่ยเป็นเป็นชนิดที่เรียกว่าไม่ได้ต้องการคุมกำเนิดต้องการที่จะไม่มีเมนเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆมีวิธีการกินอย่างอื่นแทรกเข้าไปได้ด้วยนะ อย่าไปนึกว่ากินไม่ได้เราก็อาจจะเอาชนิดยี่สิบเอ็ดเม็ดเนี่ย มากินไปเรื่อยๆเลยโดยที่เราเรากินตอนนี้เลยไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่เราเรากินไปพอยี่สิบเอ็ดเม็ดพอครบยี่สิบเอ็ดเม็ดเรากินแผงต่อไปได้เลย เพราะฉะนั้นเยื่อบุมดลูกเราก็จะคงคุณสมบัติที่มีตัวฮอร์โมนเนี่ยทำให้เยื่อบุมดลูกเนี่ยคงสภาพของเขาตามปกติเพราะว่าเยื่อบุมดลูกที่ที่หนาตัวขึ้นมาเนี่ยเป็นการหนาตัวขึ้นมาจากยาคุมเพราะฉะนั้นตราบใดที่คุณกินยาคุมเนี่ยคุณไม่มีเมนอยู่แล้วแต่ว่าเยื่อบุมดลูกมันจะหนาขึ้นมาหน่อยนะแต่ว่าไม่หนามากไม่หนาเท่ากับตอนที่เราปล่อยให้เป็นอ่ามีมีรอบเดือนตามปกติไม่หนาเท่าขนาดนั้นสมมติกินไปยี่สิบเอ็ดเม็ดแล้วก็ต่อทันทีเลยแล้วเราอยากมีเมนเมื่อไหร่นะ สักสองเดือนสามเดือนเราปล่อยมีเมนทีก็ได้โดยที่พอเราปล่อยเม็ดสุดท้ายเนี่ยเราก็นับไปเจ็ดวันเหมือนกับเรากินยาคุมชนิดยี่สิบเอ็ดเม็ดทั่วๆไปคือยาคุมชนิดที่ยี่สิบเอ็ดเม็ดเนี่ยพอเรากินพอครบวันสุดท้ายเนี่ยเราจะนับต่อไปสมมติเราครบวันที่ยี่สิบใช่ไหม เราก็นับไปวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เราก็กินวันที่ยี่สิบแปด นะแผงต่อไปนั้นในระหว่าง วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็จะมีเมนมาเราไม่ต้องไปสนใจในกรณีที่ปวดเมนแบบแบบคนนี้นะเราอาจจะกินแบบนั้นก็ได้โดยที่ไม่ต้องไปดูเลย ว่าเรามีเมนวันแรกเมื่อไหร่